การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เป็นการแข่งขันกีฬาของกลุ่มราชมงคลของอีสาน ซึ่งมีทั้งหมด ห้า วิทยาเขตครับ จากคนอีสานก็จะมีการจัดการแข่งขัน ราชมงคลอีสานเกมครั้งที่ สามสิบสอง ครับนคร วิทยาเขตกาฬสินธุ์ วิทยาเขตขอนแก่น การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ จะมีการแข่งขัน รวม หลายๆเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์สิริอนันต์นะครับท่านท่านเป็นตัวแทนมาร่วมแถลงข่าวด้วยวันนี้ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ สำหรับการเตรียมความพร้อมนะครับ ในส่วนของวิทยาเขตสุรินทร์เองนั้น ก็ได้จัดเตรียมในเรื่องของสนาม ในเรื่องของที่พักใน
พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และก็ท่าน รองประจำวิทยาเขตนะครับ และก็ครูคณะครูอาจารย์ผู้บริหารทุกท่านนะครับ
ตั้งแต่ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีชาย สิบแปด ปีชาย สามสิบ ถึง เจ็ด จำนวน เจ็ด กิโลนะครับ ระยะทาง ก็เจ็ด ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับผม แล้วมีทั่วไปกี่
ที่โรงยิมสุรินทร์ภักดีนะครับ ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ สาววอลเลย์บอลนะครับ จัดประเภทชายและหญิงนะครับ เราจะจัดอยู่ที่อาคารกิจ
ก็จักรยานเสือภูเขานะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่เป็นนักกีฬานะครับทั้งนักกีฬาของพฤศจิกายนนะครับ
ก็มีงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬานะครับ ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็เริ่มการแข่งขันนะครับ มีพิธีเปิดนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เป็น